กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องภูผากาฬสินธุ์ที่จะพาพี่น้องไปเจาะลึกเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ ปาฏิหาริย์และพลังศรัทธาแห่งพระเครื่อง วันนี้ผมจะมาขยายเรื่องราวที่เป็นที่กล่าวขวัญสถานวงการพระเครื่อง และผู้ศรัทธาทั่วประเทศ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพิธีสำคัญของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท กับสุดยอดวัตถุมงคลที่ได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระนิรันตราย เรื่องนี้ต้องขยายพี่น้องครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือพุทธานุภาพที่ปรากฏต่อหน้าผู้คนนับร้อย มหากฐินและกำเนิดจักรพรรดิแห่งพระนิรันตราย พี่น้องครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ณ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ คือบริเวณวัดพระธาตุหมื่นหิน ซึ่งเป็นงานมหากฐินครั้งสำคัญ ที่ศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศหลั่งไหลกันมาเพื่อทำบุญใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้งานนี้ถูกจารึกไว้ในความทรงจำไม่ใช่เพียงงานกฐิน หากแต่เป็นพิธีพุทธาภิเษกสุดเข้มขลังของพระผงองค์สำคัญ พระองค์นั้นคือ พระผงหลวงปู่ทวดจักรพรรดิแห่งพระนิรันตรายที่มีเอกลักษณ์สำคัญคือ การฝังเหรียญเม็ดยาพระธาตุหมื่นหินไว้ด้านหลัง พี่น้องคงทราบดีว่าหลวงปู่ทวดนั้น ได้รับการยกย่องมาแต่โบราณให้เป็นพระนิรันตรายแห่งแดนใต้ คำว่านิรันตราย แปลตรงตัวว่า ปลอดภัย ไร้อันตราย ดังนั้นใครมีหลวงปู่ทวดไว้บูชา เชื่อกันว่าไม่ตายโหง ย่อมแคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งปวง และพระผงรุ่นนี้เป็นการหลอมรวมสุดยอดมวลสาร เพราะจัดสร้างจากมวลสารชุดเดียวกับพระอรหันต์สามพิมพ์ที่เป็นที่ต้องการอย่างสูง แต่ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นคือ การผนวกรวมสองสุดยอดบารมี คือบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ผู้ขจัดภัยจากแดนใต้ คือหลวงปู่ทวด เข้ากับบารมีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ผู้เมตตาแห่งแดนอีสาน นี่แหละครับ คือที่มาของคำว่าจักรพรรดิแห่งพระนิรันตราย ที่จะคุ้มครองผู้ถือครองในทุกๆด้าน แค่ชื่อข้อขนลุกเลยครับพี่น้อง อุตตมมหาพิธีและปาฏิหาริย์เหนือมิติ เมื่อถึงฤกษ์อันเป็นมงคล พิธีพุทธาภิเษกก็เริ่มขึ้นณสถานที่สำคัญคือ อุโบสถมหาอุด พี่น้องต้องเข้าใจคำว่า อุโบสถมหาอุดก่อนนะครับ โดยปกติแล้ว หมายถึงอุโบสถที่ไม่มีประตูเข้าออกด้านข้าง มีเพียงประตูหน้าและหลัง เวลาทำพิธีก็จะปิดตายทั้งหมด เป็นการทำพิธีที่ถูกจำกัดอาณาเขตโดยพลังพุทธคุณล้วนๆ ภายนอกไม่เข้า ภายในไม่ออก และในครั้งนี้ ผู้เป็นประธานอธิษฐานจิตคือ พระราชวัชรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านนั่งเข้าสมาธิอธิษฐานจิตเดี่ยว อยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดและมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ในขณะที่หลวงปู่กำลังบรรจุพลังพุทธาคมอย่างเต็มเปี่ยมอยู่นั้น นิมิตอัศจรรย์แรกก็อุบัติขึ้น ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนต้องเบิกตาโพลง เพราะสิ่งที่ทุกคนเห็นคือธงเทวดานพเคราะห์ที่แขวนอยู่ด้านบน และสายสิญจน์ที่โยงรอบพิธี กลับเกิดอาการโยกไหวและโคลงเคลงอย่างรุนแรง พี่น้องครับ นี่คืออุโบสถมหาอุดที่ปิดมิดชิด ไม่มีช่องลม ไร้ทางลมเข้าโดยสิ้นเชิง แต่ธงและสายสิญจน์กลับไหวโคลงเคลง ราวกับว่ามีแรงลมใหญ่ที่มองไม่เห็นกำลังพัดผ่านอยู่ภายในโบสถ์ แรงลมนั้นไม่ใช่ลมโลก แต่มันคือแรงลมแห่งพุทธานุภาพที่ถูกส่งออกมาจากองค์หลวงปู่ศิลา หรืออาจเป็นแรงอธิษฐานขององค์หลวงปู่ทวดเองที่มาประสิทธิ์ให้ แสดงถึงการรับรู้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร่วงหล่นและพลังอำนาจที่สำแดงเดช และยังไม่ทันที่ผู้คนจะคลายความสงสัยจากปรากฏการณ์แรก ปาฏิหาริย์ที่สองก็เกิดซ้ำทันที ขณะที่หลวงปู่ทวด องค์ต้นแบบประดิษฐานอยู่บนพานอย่างสง่างาม จู่ๆองค์พระนั้นกลับร่วงหล่นลงมาต่อหน้าผู้เข้าร่วมพิธี พี่น้องครับ การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเครื่องที่ตั้งอยู่บนพานอย่างดี จู่ๆก็ร่วงหล่นลงมาเองโดยไม่มีผู้ใดสัมผัส มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน นี่คือการสำแดงถึงพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่เข้มข้นถึงขีดสุด หลายท่านตีความไปในทิศทางเดียวกันว่า องค์หลวงปู่ทวดท่านอาจจะแสดงปาฏิหาริย์ให้เป็นที่ประจักษ์เพื่อบอกว่าข้าพเจ้ามาแล้ว และพระชุดนี้ได้รับการประจุพลังเต็มเปี่ยมแล้ว เป็นการยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวขององค์ท่านเอง เป็นการตอกย้ำว่าพระผงหลวงปู่ทวดจักรพรรดิแห่งนิรันตรายองค์นี้ คือสุดยอดแห่งพระผงสายแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างแท้จริง ทุกคนในพิธีต่างรู้สึกถึงพลังที่มองไม่เห็น มันไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือความศรัทธาและความเกรงในบารมีอันยิ่งใหญ่คำขอน้ำใจและการยอมรับจากครูบาอาจารย์ เมื่อพิธีพุทธาภิเษกอันเข้มขลังเสร็จสิ้นลง ปรากฏการณ์ทั้งหมดก็ยุติ ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความสงบเงียบ ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น หลังจากนั้น เรื่องราวที่เปิดเผยออกมาจากอาจารย์ลิงซึ่งเป็นศิษย์ที่ดูแลในงานนี้ ยิ่งทำให้ศรัทธาของผู้คนล้นปริ่ม อาจารย์ลิงได้กล่าวถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่า หลวงปู่ท่านบอกว่าท่านขอด้วย ผมจึงนำมาถวายท่าน3 ถุง พี่น้องครับ นี่คือคำพูดที่สั้นแต่มีความหมายลึกซึ้งมหาศาล หลวงปู่ท่านขอด้วย คำนี้หมายถึงอะไร มันไม่ใช่การขอวัตถุมงคลทั่วไป แต่หมายถึงครูบาอาจารย์ท่านยังเมตตา เห็นในคุณค่า เห็นในพลัง เห็นในความเข้มขลังของมวลสารชุดนี้ จนต้องขอเก็บไว้ เป็นการยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ในระดับสุดยอด การที่พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างหลวงปู่ศิลา ออกปากขอ นั่นคือเครื่องหมายรับรองชั้นสูงสุดว่า พระผงหลวงปู่ทวดจักรพรรดิแห่งนิรันตรายชุดนี้ คือของแท้ของจริงที่เปี่ยมด้วยพลังศรัทธา และบารมีอันยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย นี่แหละครับพี่น้องคือเรื่องราวของสุดยอดพิธีพุทธาภิเษกแห่งปี 2568 ที่เป็นประจักษ์แก่สายตาผู้คนมากมาย การโยกไหวของสายสิญจน์ การร่วงหล่นขององค์พระ ทั้งหมดคือพุทธานุภาพที่แสดงให้เห็นว่า พระผงหลวงปู่ทวดจักรพรรดิแห่งนิรันตรายองค์นี้ คือสุดยอดแห่งวัตถุมงคลสายแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างแท้จริง ใครมีไว้บูชา ย่อมมีหลวงปู่ทวดคอยคุ้มครอง และมีบารมีของหลวงปู่ศิลา คอยส่งเสริมให้ชีวิตเป็นนิรันตรายตลอดไปครับ หากพี่น้องมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์จากหลวงปู่ศิลา หรือพระเครื่ององค์นี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ และถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องภูผากาฬสินธุ์ไว้ด้วยนะครับ อย่ารอช้า โอกาสครั้งสำคัญในการครอบครอง พระผงหลวงปู่ทวด จักรพรรดิแห่งพระนิรันตราย ที่เปี่ยมด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์และบารมีสองยุค นี่คือพระที่องค์จริงๆ ยังสำแดงปาฏิหาริย์จนธงเทวดาโครงเคลง และองค์พระร่วงลงมาต่อหน้าผู้คน ในพิธีพุทธาภิเษกณอุโบสถมหาอุดที่หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ท่านเมตตาอธิษฐานจิต เป็นที่สุดแห่งความแคล้วคลาดปลอดภัย ด่วนพระมีจำนวนจำกัดที่สุด วัตถุมงคลที่แรงขนาดนี้ย่อมเป็นที่ต้องการอย่างมาก ทั้งเรามีจำนวนจำกัดจริงๆ และไม่สามารถสร้างเพิ่มได้ง่ายๆอีกแล้ว ใครที่พลาดน่าเสียดายยิ่งกว่าพลาดทองคำแท่ง อย่าให้คำว่ารู้งี้มาทำให้ท่านต้องเสียใจภายหลัง วิธีการบูชาที่ง่ายที่สุด หยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมา สแกน QR Code นี้เพื่อเพิ่มเพื่อนใน LINE ค้นหา LINE ID ภูผากาฬสินธุ์ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ แจ้งความจำนงเพื่อขอร่วมทำบุญบูชา พระผงหลวงปู่ทวดจักรพรรดิแห่งพระนิรันตราย สแกนเลยก่อนที่พระจะหมดไปตามแรงศรัทธาที่ท่วมท้น นิรันตรายไม่ใช่แค่คำอวยพร แต่มันคือพุทธคุณที่ท่านจะได้รับ ติดต่อมาได้เลยครับ โอกาสทองแห่งมหากุศลที่มีเพียงครั้งเดียวในชีวิต ท่านที่ได้รับชมคำให้พรจากองค์หลวงปู่ศิลา และมีจิตศรัทธา ปรารถนาจะร่วมสร้างบารมีกับพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุดในทุกภพชาติ ด่วนที่สุด ของที่ระลึกสำหรับการร่วมบุญบูชานี้มีจำนวนจำกัดมาก เนื่องจากวัตถุมงคล หรือรุ่นองค์พระชุดนี้ได้จัดสร้างขึ้นมาตามวาระอันเป็นมงคล และมีผู้ศรัทธาจับจองเข้ามาอย่างล้นหลาม เหลือให้บูชาเพียงไม่กี่องค์เท่านั้น หากพลาดโอกาสนี้ไป ท่านอาจต้องรออีกยาวนาน อย่ารอช้า นี่คือโอกาสสุดท้าย ผู้ที่ปรารถนา ความมั่งคั่งไม่ขาดสาย พ้นจากหนี้สินและอุปสรรคทั้งปวง และได้พบกับยุคแห่งความสุขของพระศรีอริยเมตไตร จองด่วนทันที เพียงแอดไลน์ Line Official Account เพื่อสอบถามและร่วมบุญบูชา @ภูผากาฬสินธุ์รีบติดต่อเข้ามาตอนนี้ ก่อนที่วัตถุมงคลจะหมดลงอย่างถาวร @ภูผากาฬสินธุ์โอกาสสร้างบุญใหญ่ไม่ได้มีมาบ่อยๆ โปรดตัดสินใจทันที พี่น้องญาติธรรมทั้งหลาย ในวันนี้ภูผากาฬสินธุ์ได้พาจิตใจของท่านก้าวข้ามผ่านโลกียะสู่โลกุตระ ตามรอยคำสอนและเมตตาธรรมขององค์หลวงปู่ศิลา สิริจันโทอย่างลึกซึ้งแล้ว ท่านได้เห็นแจ้งในสามสมบัติ ได้วางปณิธานเพื่อพบพระศรีอริยเมตไตร และได้เตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนของกึ่งพุทธกาล ธรรมะอันเป็นมงคลนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น หากท่านเห็นคุณค่าในธรรมะคำสอนที่ลึกซึ้ง การเจาะลึกพุทธประวัติ และเรื่องราวความศรัทธาที่จะเป็นเสบียงบุญในการเดินทางชีวิต ขอท่านโปรดร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวธรรมะของภูผากาฬสินธุ์ด้วยการ กดติดตาม Subscribe ช่องของเราไว้ เพื่อให้ท่านไม่พลาดทุกการบรรยายธรรมะอันเป็นมงคลและเข้มข้นในครั้งต่อไป กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้เสียงธรรมะได้กังวานถึงท่านเป็นคนแรกทันทีที่เราเผยแผ่ แบ่งปันแชร์คลิปนี้ ออกไปเพื่อร่วมกันเป็นสะพานบุญ ให้คนที่ไม่เคยรู้ได้รู้ ให้คนที่ไม่เคยฟังได้ฟัง การแบ่งปันของท่านคือทานที่ยิ่งใหญ่ ในการเผยแผ่พระศาสนา ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้ฟังและได้เผยแผ่ในวันนี้ จงเป็นปัจจัยให้ท่านเจริญด้วยอายุ วัณโณ สุขัง พลัง ตลอดไป สาธุ
ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องภูผากาฬสินธุ์ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ผมจะเสิร์ฟคลิปให้ชมคนแรกเลย